สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ด่วน ผู้ว่าฯ เมืองศรีสะเกษ ประกาศเขตภัยพิบัติฉุกเฉินแล้ว 3 อำเภอ เผย ปชช. เดือดร้อนกว่า 3 แสนราย เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 สถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ด้านเขาพระวิหาร อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ยังคงมีความรุนแรงต่อเนื่อง ทำให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย 4 อำเภอ ได้แก่ อำเภอกันทรลักษ์ อำเภอขุนหาญ อำเภอขุขันธ์ และอำเภอภูสิงห์ ต้องอพยพออกจากที่พักอาศัยไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวในพื้นที่ปลอดภัยที่ส่วนราชการจัดไว้ ขณะเดียวกัน ประชาชนบางส่วนได้ไปพักอาศัยกับญาติในพื้นที่ห่างไกลแนวปะทะ ความคืบหน้าล่าสุด นายพีระพงศ์ หมื่นผ่อง หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษ ได้ประสานความร่วมมือไปยังศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 7 จังหวัดสกลนคร นำเครื่องจักรกลสาธารณภัยเข้าสนับสนุนการปฏิบัติงานในพื้นที่ ประกอบด้วย รถเคลื่อนไหวผู้ประสบภัย 7 คัน รถประกอบอาหาร 3 คัน รถผลิตน้ำดื่ม 3 คัน รถบรรทุก 3 คัน และรถบรรทุกขนาดเล็กอีก 3 คัน โดยรถทั้งหมดถูกส่งกระจายให้บริการตามศูนย์พักพิงในอำเภอต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกและบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชน ขณะเดียวกัน นายอนุพงษ์ สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ได้ลงนามในประกาศจังหวัดศรีสะเกษ กำหนดให้พื้นที่ 3 อำเภอ ได้แก่ อำเภอกันทรลักษ์ อำเภอภูสิงห์ และอำเภอขุขันธ์ เป็นเขตประสบสาธารณภัย และเป็นเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินประเภทภัยอื่นๆ ภัยอันเนื่องมาจากการกระทำของกองกำลังจากนอกประเทศ ทั้งนี้พื้นที่ได้รับผลกระทบรวม 39 ตำบล 498 หมู่บ้าน มีราษฎรได้รับความเดือดร้อนจำนวน 113,771 ครัวเรือน รวมประชาชน 303,586 คน ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการให้ความช่วยเหลือและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ